ก็อดซิลล่า โอ้ my Godzilla ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมฉลามหิวนั่นเอง โอเค วันนี้อยู่กับเกมเก่าเช่นเคยนะครับ เป็นเกมในตำนานเลยนะครับ พัฒนาไปเยอะเลยนะเนี่ย โอ้โห มีมังกรด้วย โอ้ my god ก็เป็นเกมที่เล่นได้ทั้งออฟไลน์และออนไลน์นะครับ แนะนำออนไลน์ดีกว่า เพราะว่ามีโฆษณาช่วยเพิ่มเหรียญมากมายนะครับ สมัยก่อนตัวสูงสุดก็ตัวนี้แล้วมั้งนะครับ ปลาฉลามแมกมาเนี่ย เท่าที่จำได้เนาะ ตัวนี้ก็ตัวใหม่ ตัวใหม่ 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 โคตรตัวใหม่เลยตัวนี้ อันนี้ปลาฉลามหรือปลาซิวเนี่ย เราว่าเข้าไปในเกมกันดีกว่าครับทุกคน เอาละเอาละอยู่กันในท้องทะเลที่กว้างใหญ่ไพศาลมากเหลือเกิน โอ้โหแปงกระพุนนอนนอนนอนอย่า น่ะ อย่ามาทำร้ายปลาฉลามนะ วันนี้เราจะมาฆ่าบอสปูกันนะครับ บอสที่ถือว่าง่ายที่สุด เพราะว่ามันมีตัวเดียวไงล่ะ แต่ที่ยากๆก็คือสัตว์ใต้ทะเลแล้วก็ปลาฉลามบิน ยังไงล่ะ โอ้โห เคยเห็นมา ปลาฉลามบินได้ ใครเอามาตั้งวะเนี่ย เครื่องเล่นปลาฉลามเลยนะ มันมีเฮ้ยน้อง น้องอย่ามากัดกันดิ โอ้ย ไม่อยากแบบทำร้ายน้อง เห็นน่ารัก อย่างนี้ก็กัดเจ็บเหมือนกันนะเนี่ย สวัสดีพวกปลาทั้งหลายนะครับ วันนี้คือวันที่เจ้าต้องมาเป็นอาหาร แล้วก็เกมนี้เก็บตังค์ได้ค่อนข้าง ถ้าแบบเล่นสายเก็บตังค์ก็เล่นได้นะครับ แต่ถ้าเป็นสายผจญภัยก็ไม่น่าได้ ผมคิดว่าเกมนี้มันเป็นแมปที่ถ้าจะผ่านไปได้ง่ายๆก็ต้องฉลามที่มีความสามารถที่เยอะกว่านี้นะครับ แค่นี้แค่ขั้น3เอง ถือว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ผจญภัยไม่ได้เต็มที่แล้วเจอกับดักระเบิด เจอแบบปลาฉลามเก่งๆเนี่ยคือเดี้ยงได้เลยนะครับ กลับบ้านเก่าเนี่ยระเบิด ใครเอามาตั้งเนี่ย พร้อมกันยังทุกคน กินก่อน โอ้โห มาโบนัสอะไรตอนนี้ ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้ว แถวนี้ไม่ค่อยมีอะไรกิน เราพร้อมที่จะลุยกระปูหรือยัง ไปกันเถอะ ที่นี่มันกว้างใหญ่ไพศาลมากนะครับ แล้วผมบอกเลยผมต้องเล่นก่อน ไม่งั้นคงไม่ถึงตรงนี้แน่นอน เพราะว่ามันยากมาก ต้องเก็บตังค์ให้ 5,000 ก่อน แล้วก็โอ้โหปู ถ้าสงสัยว่าทำไมปูถึงเป็นตัวสีนี้ไม่ใช่ตัวสีแดงนะครับ ผมฆ่าไปแล้วตัวหนึ่ง เพราะมันฆ่าง่ายเหลือเกิน และเป็นปลาฉลามขั้น2ด้วยที่ฆ่าได้ ผมคิดว่าปูไม่ค่อยยากนะ แต่ที่ยากจริงๆก็คืออาหารมันน้อย แล้วก็ ถ้าโดนปูตีทีนึงก็คือ damage โคตรแรงเลย แต่ที่สำคัญก็คืออย่าตีว่าวแค่นั้นเอง หมายถึงเราอะ ถ้าตีว่าวก็คือเปิดช่องว่างให้มันเลย โอ้โห ไวจัด ผมบอกเลยว่าร่างนี้ไวจัดเลยนะครับ ถ้าฆ่าได้ก็จะได้อัญมณีสีเขียวนะครับ เอาไว้ซื้อปลาก็ได้ โอ้โห เจ็บเหลือเกิน ผมบอกแล้ว และที่นี่ไม่ค่อยมีอะไรกินด้วย ตาย ตายอย่างเดียว โอ้โห อุตส่าห์เคยฆ่าได้เนี่ย ไม่ไหวอ่ะ เดียงแล้ว กลับบ้านเก่าดีกว่า มันยากทุกคน ก็คือไม่มีอาหารกินเลย ตัวนี้หิวบ่อย เพราะฉะนั้นผมขอเอาตัวนี้ด้วยกัน ตัวนี้มันแม็กแล้วไง แต่จุดบอดก็คือมันอยู่ไกลไง ฉลามตัวเมื่อกี้นะครับ มันจะเกิดในตรงนั้น แล้วก็ฉลามตัวแรกจะเกิดไอ้ตรงวาร์ปตรงนี้ นะครับ ฉลามแต่ละตัวจุดเกิดไม่เหมือนกันนะครับ แต่ที่สำคัญตัวนี้มันแพ้เกือบทุกตัวเลย ไอ้ฉลามหัวค้อนเมื่อกี้มันยังพอ มีชนะบ้างนะครับ ที่แพ้ตัวนี้เลยก็คือฉลามหัวค้อน โอ้ยน้อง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  แทะเยอะไปแล้วนะ หางจะไม่ไหวแล้วนะ กิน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  โบนัสได้โบนัสคะแนน สุดยอด โอ้ย โดนแล้วไม่ตายได้ไงเนี่ย ระเบิดเนี่ย ผมบอกเลยว่าแต่ก่อนนะครับ ผมเล่นไม่เป็นจริงๆ ที่เล่นไม่เป็นก็คือผมไม่รู้ว่ากด speed ยังไง อันนี้ก็คือรู้แล้วว่ากด speed ยังไง เกมนี้ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ จุดสังเกตง่ายๆก็คือถ้ามีอันตรายหน้าจอมันจะซูม เนี่ย เห็นไหม หน้าจอมันจะนิ่งและซูม ถ้าไม่มีอะไรหน้าจอมันจะ ไปตามเรานะครับ ผมบอกเลยว่าลำบาก ลำบากจริงๆ ไม่ใช่สิ่งที่ดีอะไรเลย เวลาที่แบบเห็นศัตรู ที่มันเก่งๆนะครับ มันจะซูมไปหา และเราก็ไม่รู้ว่าตัวเราอยู่ไหน อันนี้คือจุดเสีย โอ้ย ไฟ จุดเสียของเราเลยจริงๆ โอ้โห หินทะลุได้ โอ้ my god ทุกคนต้องบูชานะครับ หินทะลุได้ โอ้เมกะพรุน อยากหาฉลามมากินซะเหลือเกิน แต่ที่จำได้มันต้องเป็นเมกะนี่ว่ะ เฮ้ย ระเบิด อย่ายุ่งนะ ไปดีกว่านะครับ เข้าถ้ำเสือ แล้วจะได้ลูกปู ไปกันดีกว่า โอ้ย มีไข่เยอะแยะเลยอ่ะ มันใช่ไข่ปะ ผมสงสัยมานานแล้ว ส่วนนี้ก็คือเรือดำน้ำของใครบางคนนะครับ จ่ายภาษีไม่คุ้มเลย โอ้ย ปู จะเอาไปทำมันปูเลย ป่ะดี ในตอนแรกๆก็คือแบบผมพุ่งว่าวมากเลยอ่ะ ไอตัวสีแดงอ่ะ ไม่รู้เป็นไร แต่ตัวนี้ผมว่าน่าจะเก่งแล้วนะครับ ไปดิ ไปดิ เอื้อมไม่ถึงอะสิ ตีให้เหนื่อยสิ เออ เอาดิ เอาดิ เออ โอเค จุดสำคัญก็คือตรงหลังมันนะครับ พยายามเล็งให้ตรงนะครับ ผมก็เลยบอกไง มันง่าย มันไม่ได้ยากอะไรเลย แค่โดนทีนึงก็เกือบครึ่งหลอดแล้วเนี่ย ขนาดแม็กนะเนี่ยตัวเนี้ย <laughs> ขนาดเต็มมันเนี่ยเวลอะ ไม่ไหว ไม่ไหว ตีไปดิ อ๋อ เอื้อมไม่ถึงหรอ ทำไมสั้นจัง หมายถึงกล้ามนะ สั้นจัง ไป โอ้โห ตาย อย่างนี้ตาย อย่างนี้กลับบ้านเก่าแน่ โอ้โห ตัวแดง ตัวแดง ตัวแดงเลย ตอนนี้ เอ้ย หาของกินก่อน ไม่ไหว ไม่ไหว ต้องหาของกิน มีปลาแซลมอนไหม โอ้ มีแต่ปู แมงกะพรุนก็กินไม่ได้เลยนะ มันลำบากจิตใจเหลือเกิน โอ้ย หิวไวกันเหลือเกิน แต่ผมว่าไอ้ตัวนี้มันหิวช้ากว่าฉลามหัวคอนะครับ เอ้ย เอ้ย ถ้าโดนครั้งนี้คือเดี้ยงเลยนะ มาดิ เออ ไม่ตายเหรอ ไม่ตายเหรอ นี่เนี่ย จะตายละ จะตายละ เอ้ย เอ้ย กินทัน กินทัน กินทันอยู่ โอ้โห บอกเลยว่าสิวเฉียด สิวเฉียดแบบเสียสิว โอ้โห ปลาอะไรเนี่ย ให้เลือดเยอะโคตร ปลาอะไรเนี่ย ปลาหน้าบึ้งเหรอ แต่บอกเลยว่าต่อชีวิตได้อีกยาว ไหนไอ้ปู โอ้โห โอ้ย โอ้ย มาชนกันทำไมเนี่ย เดี๋ยว อี เดี๋ยวฆ่าอะไรเนี่ย เออ ไปเลย มาดิ มาดิ เออ ได้แล้ว โอ้ ได้มา2อันโคตรคุ้มเลย คุ้มกับผี ผมว่าไปเก็บตังค์ด้านนอกซะดีกว่า <laughs> ให้น้อยจัด คือให้มา2อันอะ ผมว่าถ้าให้5อันมันยังคุ้มกว่าอีก <laughs> คือมันยากไง เอ้ยไม่ยากมันง่าย ง่ายให้2อันพอละโอเค ไม่โกรธไม่โกรธ ไม่ถือโทษโกรธเคือง ใดๆทั้งสิ้นระเบิด นะครับผมว่าผมต้องท้าทายตัวเองไปอีกฝั่งให้ได้เลยดีกว่า ต้องท้าทายครับต้องท้าทายเรา เจออุปสรรคอะไร มากมายเราต้องแชร์ประสบการณ์ให้คนเล่นได้ดูว่าโอ้ยโบนัส ให้คนดูได้ดูออกว่ามันลำบากแค่ไหนการที่เราจะผจญภัยในดินแดนแห่งนี้ ก็ลำบากนิดนึงนะ กว่าจะถึงเนี่ย ลำบากมากเลย กิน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 นะซูมหน้าจอซูมหน้าจอ นี่ฉลามนี่เอ้ยเฮ้ยเรือเอ้ยลุง เอ้ยแมวน้ำนี่ก็ สักวันเถอะสักวันเถอะ เจ้าจะไม่มีความน่ารักหลงเหลือในตัวข้า โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาดิมาดิเอ้าฉลามหัวคอนี่มา โอเค มาครับต่อครับต่อครับ เรามาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับทุกคนเราผ่านประสบการณ์อันเลวร้ายมา ไปตรงนั้นให้ได้ ถือว่าเป็น fast travel กัน โอ้ยทางนี้ไม่ใช่ทางที่ถูกละ โล่งทางแล้ว หรือว่าทางนั้นไปได้สิโอ้ยตัวนี้ก็กินไม่ได้ จำกัดเหลือเกิน ไปต่อ เกลียดมากเลยตัวหนามตัวเม่นเนี่ย มากิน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 ได้รับโบนัสแล้ว กิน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  เอ้ยเอ้ยทองทองต้องเป็นของข้า แต่ที่สำคัญมันคือแบบ drop ทองน้อยมากเลยอ่ะ มันน้อยจริงๆนะเนี่ยแค่ 1,400 เอง ฉลามมาเป็น 5,000 6,000 เป็นหมื่นอ่ะโอ้ยเครื่องบิน แต่เหรียญมัน drop แค่เนี้ย ช่วย buff ให้หน่อยได้ไหม คือมัน drop น้อยเหลือเกินอ่ะ โอ้ยระเบิดระเบิด ไม่เคยกลัวระเบิดครับมาดิมาดิไอปลาสายฟ้าไอคนสายเติมอ่ะคนสายเติมอ่ะ ที่จริงเราเติมก็ได้นะแต่ มาเติมกับเกม นี้เหรอ เราว่าเราต้องเล่นแบบ ชำนาญแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆโอ้โหโดนยิง เราจะสามารถซื้อปลาฉลามที่แพงที่สุดได้นะครับแต่ตอนนี้มีแค่ 2,000 เอ้ย 1,000 เดียว มองยังไงเป็น 2,000 เนี่ย แตกสักทีที่โกงนะหนาเหลือเกิน ไป กลับบ้านเก่าเลย ไปดีกว่า ที่เนี่ยไม่ค่อยมีอะไรเอ้ยลูกบอล เอ๊ะไม่เคยเห็นนะดิฉลามเล่นลูกบอล เดี๋ยวผมจะเดาะลูกบอลนี่เดาะว่าวอีก ว่าวเยอะแล้วเราเนี่ย ขึ้นไป ไอ้ปูขึ้นไป ขึ้น ไม่ขึ้นอีกขึ้น อย่าลงมา ขึ้น เป็นไง จะลงมาไหม จะลงมาไหมอ๋อมีปูดอดอยู่ ขอบใจมากปูภารกิจต่อไปเป็นหน้าที่ของเจ้า ถ้าเจ้าทำไม่ได้ข้าจะไล่กินพรรคพวกของเจ้าให้หมด <laughs> ไล่กินให้หมดเลย ไปไป โอ้ตรงนี้มีแบบ จุดนักท่องเที่ยวด้วย ไปผมทำลายไม่ได้ด้วยนะอันนี้มันหนาเกินอะ เกาะมันหนาเกินนะหน้าด้านมากเลย กินกิน โอ้ยแมวน้ำ ฟางเส้นสุดท้าย ไอ้ โอเค มาดิไอ้ฉลามม่วง ไม่เคยกลัวครับฉลามพวกนี้ มัน ไม่เก่งเอาซะเลย มีอุปกรณ์ติดตั้ง แต่ไม่เก่งอะไรซะเลย โอเคมาดิ ผมบอกแล้วผมเก่งที่สุดในนี้ละ บอกตอนไหนเนี่ย น่าจะบอกตั้งแต่เนิ่นๆไว้ก่อนนะครับผมเก่ง ไอ้แมวน้ำมันน่ารำคาญเกินเนี่ย ขอโทษครับใครที่รักน้องอุ้งอุ้งก็ขออภัยด้วย น่าจะไม่ไหวแล้ว กัดห่างจนจะพุนเยอะ เหมือนจะมีอันตรายอยู่ทางขวา ไอ้ปลาปากดาบ ว่าไงโอ้ยเฮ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 ้ย What ปลาแมกมา ไปดีกว่าสู่ความเวิ้งว้างอันที่ไม่ไกลโพ้น เรามาเอาปลาฉลามหัวค้อนกันดีกว่าครับน่าเจอปลาแบบเมื่อกี้ก็น่าจะสู้ไหวพอสมควรนะครับ ที่จริงก็สู้ไม่ไหวหรอกปลามันแบบพ่นไฟนะโอ้โห เจอปลาแมกมาคือเจอเซอร์ไพรส์เลยอะ มันเหมือนจะเป็น ผู้เล่นที่เป็นบอทเนาะ สำหรับปลาแมกมา และปลาฉลามที่มันระดับเดียวกับเราอะ ไม่ใช่ระดับเดียวแล้วสิระดับสูงๆเนี่ย โอ้ระเบิดใหญ่มาดิมัน อ่ะ อ้าว What เมื่อกี้ โอ้โห สลามขี้เจือก ไอ้ลูกสลามขี้เจือก โอเค พอแล้วครับวันนี้ก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับที่ ลงคลิปช้าไปนิดนึงนะครับ ไม่นิดนึงละ 2-3 อาทิตย์แล้ว ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยที่จะว่างอะไรมากนะครับ ผมจะขอชดเชยในการทำคลิปเพิ่มสัก 2-3 คลิปแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับทุกคน